ซอกแซกซอกซอนตามซอกซอยโดยไม่ซุ่มซ่ามนี่คือ Ecovacs Deebot T30C รุ่นนี้ก็จุดเด่นของเขาคือเขาสามารถทำความสะอาดตามขอบตามมุมตามกรอบอะไรได้ดีมากๆ
อืม อ่า
เพราะว่าปกติหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ยพลอยน่าจะจำได้คือพอดีไซน์เป็นทรงกลมใช่ไหม
อืม
วงกลมปุ๊บตัวผ้าถูอ่ะมันก็จะอยู่ในวงกลมนี้ใช่ไหม
อ่า
ฉะนั้นพวกเศษอะไรต่างๆที่มันอยู่ตามขอบเนี่ยมันก็จะถูไม่ได้ แต่รุ่นนี้ขาเขาอ่ะมันจะกางออก เนี่ยมันตอนเก็บเป็นอย่างนี้ตอนเราใช้งานเขาจะกางออกไปข้างนอก ทำให้เวลาที่เขาทำความสะอาดอ่ะมันจะเข้าตามซอกซอย
ซอกซอน
เออ
อย่างซอกแซกไม่ซุ่มซ่าม
เออ ใช่ เฮ้ย ที่เราบอกไม่ซุ่มซ่ามมีเหตุผล คือ ตัวหุ่นยนต์พวกเนี้ยประเภทเนี้ยหุ่นยนต์อัจฉริยะเนี่ยหลายตัวมันไม่ฉลาดพอ
อือหือ อืม
เวลามันเจอพวก object หรือว่าสิ่งกีดขวางอ่ะมันเสยเลยมันชน
อืม
หรือบางทีมันก็เว้นระยะมากเกินไปจนกระทั่งว่าไม่สามารถเข้าไปทำความสะอาดใกล้ๆสิ่งนั้นได้
เก็ต
แต่ตัวเนี้ยเราใช้งานจริงปุ๊บเราประทับใจหลายอย่างเลย อีกอย่างหนึ่งคือที่บอกว่ามันเข้ามุมได้ เวลาที่มันไม่เฉพาะพวกตัวขอบบ้านขอบโต๊ะขอบอะไรอย่างงี้นะ
อืม
คือพวกตัวแท่นอะไรต่างๆสมมติมีโคมไฟอย่างเงี้ย
อืม
ตามแท่นตามอะไรอ่ะถ้าปกติมันจะอ้อมไปไกลเพราะมันกลัวโดนใช่ไหมกลัวไปสะกิดโดน
อืม อืม
อันเนี้ยเขาจะไปใกล้ๆไปเฉียดๆเลย
อืม
ก็คือเอาง่ายๆว่าเขาจะทำความสะอาดที่มันแบบ
ใช
ใกล้ที่สุดที่
่
ไม่ให้เหลือเลยอ่ะพูดง่ายๆดีมากอันนี้ที่อยากให้ดูถัดมาคืออันนี้ครับเป็นจุดขายของเขาเลยคือตัวแปรงเขาเนี่ยแปรงของเขาเนี่ยมีดีไซน์ที่หน้าตาแปลกนิดนึงเพราะว่าเขาคิดมาแล้ว ตัวแปรงของเขาอ่ะมันจะดีไซน์เหมือนคล้ายตัว V
อืม
อ่ะอย่างนี้อ่ะเนี่ยเหมือนตัว V อย่างนี้ เหตุผลคือมันจะทำให้ตัวเส้นผมไม่พันกับแปรง
อืม
หลายรุ่นชอบพูดว่าไม่พัน แต่มันก็ยังพันอยู่
เออ
คือต้องพูดอย่างนี้ว่ามันตามเทคโนโลยีของแต่ละปีแหละแต่พอมาถึงปีนี้มันก็ดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง
อืม อืม
แล้วมันไม่พันจริงๆ เพราะว่าแบบแกะออกมาคลีนใช่ไหมไม่มีเส้นผมเลย ไม่มีเลยจริงๆ เพราะว่าเส้นผมอ่ะเขาถูกเอาไปกองตรงกับขอบเนี่ย แล้วหน้าตาเป็นยังไงพลอย
มีความแบบเหมือนเพิ่งออกจากแกนม้วนผม
ใช่ก็คือมันจะไม่มาพันตามแปรงอ่ะแล้วข้อดีคือ พอมันไม่พันตามแปรงอ่ะขนแปรงไม่เสีย
อืม
ไม่งั้นเวลาเรามาตัดมาทำอะไรขนแปรงเสียหมดเลย แต่อันนี้เขาจะดันไปด้านข้าง
อืม
ทีนี้พอมาคลีนอย่างที่บอกว่าในความเป็นจริงอ่ะตัว เครื่องเนี้ยหน้าที่ของมันคือทำความสะอาดตัวนี้
อืม
ฉะนั้นตัวเขาเองอ่ะเราก็ต้องมาคลีนเป็นระยะอยู่แล้ว
อ่าใช่
นี่คือเรื่องปกติ ฉะนั้นที่จะให้ดูอ่ะคืออันแรกคือตรงนี้ครับ ถ้าเรากดออกมาปุ๊บมันจะเป็นการเอาแผ่นตัวที่
อ่า
คลีนตัวซักผ้า
เออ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 ชอบตัวนี้
ตัวเนี้ยเราสามารถถอดไปล้างได้ คือตัวเนี้ยนอกจากที่เขาจะมีความร้อนในการซักผ้าใช่ไหมเขายังเป่าลมร้อนในการทำให้ตัวผ้าและตัวเครื่องมันแห้งด้วย
อืม
ดีมาก
ขวัญใจแม่บ้านจริง
ถัดมาตรงเนี้ยคือตัว ถุงที่เอาไว้เก็บพวกฝุ่น
หนูเรียกมันว่ากระเพาะ
ซึ่งตรงนี้มันถอดเปลี่ยนได้ถัดมาที่จะให้ดูคือ2ถังนี้ข้างบนนี้ก็เป็นถังน้ำเสียกับถังน้ำดีนะครับที่ข้อดีของมันเลยคือตัวนี้เราสามารถเลือกเติมหรือว่าจัดการได้2แบบเราสามารถยกถังนี้ออกไปเติมน้ำข้างนอกได้
อืม
แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้หรือจะเปิดฝาแล้วเอาเหยือกมาเติมเลยก็ได้อันนี้สะดวกมาก นะครับ เช่นกันตัวนี้เราก็สามารถยกเอาไปทิ้งง่ายๆก็ได้นะอีกอันนึงข้อดีมากเลยแม่บ้านชอบคือ หุ่นยนต์รุ่นนี้สามารถใส่น้ำยาถูพื้นได้ด้วย
อืม
เพราะว่า ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะสมัยก่อนอันที่เรามี ใส่ไม่ได้เพราะว่า
อืม
เหมือนกับว่าต้องเป็นเฉพาะน้ำเปล่าจริงๆแล้วก็ตัวเนี้ยต้องบอกกันนะว่าถึงแม้ใส่น้ำยาถูพื้นได้แต่ว่าควรใส่ของแบรนด์เขาเท่านั้นนะเพราะว่ามันจะมีการเขาเรียกการกัดถ้าเราใส่เป็นของยี่ห้ออื่นหรือว่าใส่แรงเกินไปมันอาจจะไปทำลายชิ้นส่วนข้างในได้ฉะนั้นถ้าให้ดีซื้อเป็นของแบรนด์เขาเลยดีกว่า ตัวเครื่องเนี่ยจริงๆจะมีที่เก็บฝุ่นเหมือนกันนะจะอยู่ตรงนี้
อ่า
เป็นตัวเก็บฝุ่นนะครับสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ นี่อย่างนี้ถอดมาทำความสะอาดได้
โอ้เจ๋งอ่ะ
นะ แต่ว่าโดย default ปกติแล้วอ่ะเวลามันเข้าแท่นตัวเนี้ยตัวแท่นก็จะคลีนให้เอง
อืม
นะแล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่มสำหรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi
อืม
เวลาเชื่อมต่อครั้งแรกก็ต้องมาสแกนตรงนี้แหละแล้วก็เชื่อมต่อ
อืม
Wi-Fi
ใช่
ใช้ไม่ยากต้องถามพลอยเลยว่า รุ่นเนี้ยแบบลองให้พลอยใช้เองคนเดียวตั้งแต่ติดตั้งเลยรู้สึกยากไหม
ไม่ยาก ข้อดีก็คือว่าพอเราโหลดแอป Ecovacs Home มาแล้วอะแล้วพอเรากดสมัครสมาชิก login เข้าใช้เรียบร้อยเนี่ย เหมือนเขาจะมีการถามไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นตอนที่มีการสแกนเครื่องอะไรเงี้ย ต้องบอกว่าไม่ยาก อย่างคนที่ไม่ค่อยเข้าใจอะไรซับซ้อนอย่างพลอยอะใช้แล้วก็รู้สึกว่าง่าย แต่ส่วนที่ทำให้ happy กับการใช้งานมากที่สุดก็คือไอตัว feature ของเขาที่มันมีให้ละเอียดมากๆ เวลาเราสั่งเครื่องดูดฝุ่นวิ่งอะหลายๆ ครั้งเราอาจจะไม่ได้อยากให้มันวิ่งดูดทีเดียวทั้งห้อง ทีเนี้ย feature ที่เขามีให้เราทำในแอปก็คือการแบ่งห้องแบ่งโซนอย่างละเอียด แล้วไอ้เฟอร์นิเจอร์พวกเนี้ย อันเนี้ยคือเราดึงรูปมาใส่เองนะเหมือนเขาจะมีในแอปให้เลย
เอาเหรอ
มาที่คำว่าแผนที่ใช่ไหม เลือกที่คำว่าเฟอร์นิเจอร์ นี่ เห็นไหมเฟอร์นิเจอร์เขาจะมี
เฮ้ย
เราเอาไปดูเราไปดูยังไม่เห็นนะดิ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเพิ่งรู้
<laughs> และที่สำคัญคือมีการกำหนดด้วยนะว่าพื้นที่ตรงไหนเป็นพรม เพราะว่าเครื่องนี้เขาโดดเด่นที่ซักพรมได้ในตัว เราสามารถเลือกได้ว่าจะซักแบบ เบาๆ หรือว่าจะซักแบบขัด หรืออยากให้ น้องเขา skip พรมไปเลย คือถ้าระบุว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพรมอ่ะ เขาจะไม่ใกล้เลย
ก็เลือกได้เหมือนกัน
ใช่
อืม
ละเอียดไหม แล้วก็นี่มีกำหนดทั้งลาดธรณีประตู
อ๋อเพราะรุ่นนี้
ใช่
เขาสามารถ step ได้เลยใช่ไหม
ใช่
ก็คืออย่างนี้ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยเวลาปัญหาที่
ลงห้องน้ำไปอ่ะ
หลายคนที่เจอเลยคือพอมันตกไปในบันไดตกมาใน
สี
step ห้องน้ำอ่ะที่มันต่ำกว่านิดนึงอ่ะ
อืม ใช่คือ
แล้วมัน
คาอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ออกไม่ได้แต่รุ่นเนี้ยถ้ามันไม่สูงมาก
อืม อืม
เขาออกมาได้
ถูก
เออ
แล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ยเห็นไหม เขามีกำหนดให้ด้วยว่า อย่างบ้านหนึ่งก้อนของเราอะ เราจะแบ่งห้องยังไง เออ เนี่ยอย่างอันเนี้ยพลอยก็ขีดแบ่งเลยว่า ตรงนี้คือห้องนั่งเล่น ตรงนี้คือโถงทางเดิน ตรงนี้คือโซนซักรีดส่วนตรงนี้คือโซนครัว
อืม
แล้วเขาก็จะมีให้ตั้งชื่อ เออ ให้แบบกำหนดพื้นที่ต่างๆ คือละเอียดมาก
ก็เอาง่ายๆว่าพอแบ่งห้องได้มันทำให้เราสั่งเขาไปทำงานได้ตามโซนที่ต้องการ
ใช่
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าเริ่มรู้สึกว่าตัวเองแบ่งมั่วใช่ไหม คุณก็แค่กดรวม มันก็จะหยุมทุกอย่างกลับให้เป็นเหมือนเดิม
อารมณ์เหมือน reset กลับใช่ไหม
ใช่ เหมือนแผนที่อ่ะ มันไม่ได้จำได้แค่แผนที่เดียว แต่มันสามารถจำแผนที่ได้หลายแผนที่
อันเนี้ยรู้ไหมประโยชน์คืออะไร
ยกใช้ได้หลายๆชั้น
บ้านเรานี่ไงของเราอ่ะมันเป็นโฮมออฟฟิศ
อ่า
สามชั้นถ้าเราแบบไม่อยากเปลืองเงินซื้อหลายหลายเครื่อง
อืม
แล้วก็ซื้ออันเนี้ยไว้แค่ชั้นหนึ่งที่เหลือก็ยกอันนี้ขึ้นมาไว้แต่ละชั้นซึ่งมันจะจำแผนที่ได้ของแต่ละชั้น
อืม อืม แล้วถ้าเกิดว่าใครกลัวว่า เอ้า แล้วถ้าเกิดย้ายแผนที่แล้วมันจะล้างแผนที่ชั้นหนึ่งไปเลยหรือเปล่า ไม่ใช่ นี่เห็นไหม มันจะมีให้เรากดสำรองแผนที่ หรือคืนค่า หรือกดสร้างเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืมเนี่ยแต่ละชั้นแยกๆได้
ใช่ ความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนน่ะ มีบ้านเรารู้สึกว่า เฮ้ย กระเบื้องตรงเนี้ยเป็นไม้ ส่วนอีกอันนึงเป็นกระเบื้องยาง อยากจะบอกให้น้องเขารู้ว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยต่างกัน คุณมาที่อันนี้ค่ะ วัสดุ และจิ้มไปตรงโซนห้อง นี่
อ๋อเลือกได้ด้วยว่าเป็นพื้นกระเบื้องพื้นหินอ่อนพื้นไม้อะไรทำนี้เพราะว่าพื้นแต่ละอันอ่ะมันจะมีความ
Yes yes
sensitive ต่างกัน
อืม
บางทีไปขัดแรงปุ๊บมันเป็นรอยขนแมว
อืม
เออเฮ้ยอันนี้ดี
ดีหลายอย่าง ไอ้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวเลือกในการทำความสะอาด ฟังก์ชันนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนระหว่างที่เขาทำความสะอาดได้ด้วยนะ โดยที่ชอบก็คือว่าเขาให้เลือกแรงดูดอะ แรงดูดฝุ่นแรงขัดอะไรเงี้ย เลือกแบบเบาสุดไหม หรือว่าแรงสุดก็เลือกได้4ระดับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตั้งค่าเหมือนให้น้องมีความจำเกี่ยวกับพรมของเรานะ
อ่า
แล้วก็อะไรเนี่ยเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีโหมดล็อกป้องกันเด็กด้วย
อ่ะอันนี้ดีในความเป็นจริงที่แบบใช้อ่ะไม่ใช่ว่าป้องกันเด็กนะ ออฟฟิศเราอะทีมงานเราซนมาก
อืม
ถ้าเราไม่ใช้โหมดล็อกเนี่ย คนที่มันจะมากดสั่งงานนู่นนั่นนี่ได้
อืม
เราต้องเปิดโหมดล็อกป้องกันเด็ก
อ๋ออีกอันนึงที่ดิฉันภูมิใจนำเสนอมากๆคือมากดบวกที่คำว่าโซนตรงนี้
อ่า
พื้นที่แคบสุดคือ1เมตรคูณ1เมตรเขาจะจำกัดระยะการดูดไว้ที่แค่นี้นะเราก็ลากเลยปุ๊บทีนี้เขาก็จะวิ่งมาแล้วดูดทำความสะอาดแค่ตรงบริเวณนั้นใช่และที่สำคัญนะเขาจะมีรายงานด้วยนะว่าเขาอะทำงานแบบวิ่งไปกี่รอบแล้วนี่ฟีเจอร์บันทึกการทำความสะอาด
แค่นั้น ดี
นี่
เอ้ยมี log ให้ดูด้วย
ใช่นี่
ซึ่งแบบชอบนะในฐานะที่แบบเป็นคนที่ ควบคุมอะไรพวกนี้รู้สึกว่าจะได้รู้ว่าเฮ้ยเขาทำงานตามปกติไหมหรือว่ามัน error อะไรหรือเปล่า
อ๋อแล้วก็บางคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมเครื่องดูดฝุ่นเราชื่อโทมัสเดอะบัตเลอร์นะคะมันให้เราตั้งค่าชื่อได้นี่ตั้งชื่อหุ่นยนต์นี่ตั้งได้ทั้งหมด24ตัวอักษรแล้วก็ตั้งชื่อที่อยู่ของเราได้ด้วยนะก็ละเอียดอ่ะ
เขาอาจจะไม่รู้อันนี้คือจริงๆแล้วเขาสามารถผูกเข้ากับระบบของตัว Google Home ได้
อ๋อ
ผูกกับ Google หรือว่าจะไปทำ automation อะไรก็นั่นแหละตามสะดวกเลยและนี่ก็คือทั้งหมดของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะ Ecovacs Deebot T30C นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสงสัยอะไรอยากรู้อะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ